ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ เรื่องของการเขียนโปรแกรม Flutter ครับ ครอสแพลตฟอร์ม นะครับบน Android และ iOS นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับที่จะมาแนะนำก็คือ การเขียนโปรแกรม ครอสแพลตฟอร์ม นะครับ ถ้าทุกท่านนะครับใช้ Windows นะครับ โน้ตบุ๊ก Windows หรือ พี ซี Windows ครับ จะมีข้อเสียเปรียบนะครับ เพราะว่าเวลาเรารันโปรแกรมขึ้นมานะครับ มันจะไม่สามารถรันตัวโค้ดบน iOS ได้ครับ ฉะนั้นนะครับ ถ้าใครจะเขียน ครอสแพลตฟอร์ม ครับ ให้จบเลยครับ แนะนำเรื่องของการใช้ Mac Pro นะครับ หรือ iMac นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ ถ้าซื้อตัวราคาแพงๆมันเกือบแสนครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะมาแนะนำการหาตัว Mac Pro ในราคามือสองครับ โดยส่วนมากนะครับ ผมจะเข้าตัว Shopee ครับ ซึ่งจะ search คำว่า Mac Pro ครับ เราจะมาดูกันว่าตอนนี้ราคามือสองอยู่เท่าไหร่ครับนะครับ search มาก็ได้อะไรไม่รู้ครับ Mac Pro ครับ โอเคครับ ผม search ว่า MacBook Pro ครับ ตัวนี้นะครับ ราคามือสองครับ ตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับ ราคา หมื่นแปดพัน นะครับ ซึ่งแนะนำว่าการเขียน Flutter นะครับ ควรจะเป็น ซี พี ยู ไอ ห้า นะครับ ไอ ห้า ขึ้นไปนะครับ แรม แปด กิกขึ้นไปนะครับ และควรใช้เป็น MacBook Pro นะครับ หรือพูดง่ายว่าเครื่อง Mac นะครับ เพราะว่ามันจะสามารถรันได้ทั้งสองตัวคือ iOS และ Android ครับ ซึ่งตัว Windows จะเสียเปรียบตรงนี้นะครับ ที่ไม่สามารถที่จะรันบน iOS ได้ครับ ตัวนี้น่าใช้ครับ น่าใช้ครับนะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ไอ ห้า แรม แปด เอส เอส ดี ห้าหนึ่งสอง นี่ครับสำคัญด้วยนะครับ ใช้ เอส เอส ดี ด้วยครับ ครับ วันนี้คือมาแนะนำเรื่องของการใช้ Mac นะครับ มือสองนะครับสำหรับน้องๆที่หัดเขียน Flutter ตัวใหม่ครับ ไม่ควรที่จะไปลงทุนซื้อตัวแพงๆนะครับ หามือสองมาใช้ก่อนนะครับ มาฝึกหัดก่อนครับ ตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับ แรม แปด กิกนะครับ ก็แนะนำว่าการซื้อของออนไลน์นะครับ เราไม่เห็นเองนะครับ ก็ควรจะดูรีวิวเยอะๆครับว่าใครซื้อไปแล้วได้รีวิวยังไงนะครับ อย่างคนนี้นะครับเขารีวิวยังไง หรือถ้าไม่สะดวกคือผมว่าไปดูหน้างานนะครับเองเลยครับ จะดีกว่าครับ เพราะว่าเราดูจากรูปเนี่ยมันก็ส่งรูป เอารูปอินเทอร์เน็ตยังไงก็ได้มาให้เราดูครับ ก็ราคาราวเฉลี่ยที่หมื่นต้นจนถึงสองหมื่นปลายนะครับสำหรับ Mac มือสองนะครับ มือสองอ่ะตัวนี้ได้ไหมครับนี่ฮะแปดพันเก้านะครับมาดูกัน Mac ปีสองพันสิบสองครับ ไอ ห้า แรม แปด เอส ดี สองร้อยยี่สิบ โอเค ตัวนี้ใช้ได้นะครับ ได้เลยเรามาดูว่าสภาพเครื่องเขาเป็นยังไงบ้าง ก็ธรรมดาครับ มีรอยนะครับ มีรอยการใช้งานนะครับ ที่แนะนำให้ซื้อผ่าน Shopee หรือว่า Lazada หรืออะไรก็ตามแต่นะ เพราะว่าเงินยังอยู่ที่ตัวระบบของ Shopee นะครับ ยังไม่ได้โอนเงินผ่านไปครับ ถ้าคุณซื้อจากเว็บอื่นนะครับ ก็คือคุณต้องโอนโอนเงินไปแล้วถึงจะได้ของครับ หรือไม่ก็ตกลงกันคือการเก็บเงินปลายทางก็แล้วแต่ครับ แต่ว่าก็มีความเสี่ยงนะครับ ถ้าตัวนี้ผ่านระบบที่ใหญ่ๆหน่อยความเสี่ยงก็จะลดลงนะครับ เพราะว่าถ้าของไม่ดีเราก็สามารถคืนของเขาได้นะครับ ตัวนี้ก็แรมสี่ครับ แรมสี่น้อยไปครับ น้อยไปเราสามารถใส่เพิ่มได้นะครับ โอเค ก็แนะนำการใช้ซื้อแนะนำการเขียนโปรแกรม Flutter นะครับ ประมาณเท่านี้นะครับ